โอเค วัดสุดท้ายของเราแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีพี่ติ๊ดและพี่จุ๋มด้วยอยู่ในเฟรม
สวัสดีค่ะ คมชัดสวยงามมาก สวยกว่าตัวจริงนะเนี่ย
ที่นี่วัดอะไรคะพี่ติ๊ดช่วยบอกหน่อย
วัดนางพญาค่ะ
วัดนางพญาจะเป็นวัดสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วเนาะ
คิดว่านะคะ
จริงเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ยังมีอีกเหรอคะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะ อาจจะ pop up มาได้ทุกเมื่อแต่ว่ามันก็เย็นแล้วเนอะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
5:09
โอ้ 5:09แล้วแต่ไฟเราก็ดึกอยู่เนาะเราก็จริงเราไปได้อีกนะ
ค่ะ สองทุ่มครึ่ง
แต่คิดว่า
สถานที่ก็น่าจะปิดแล้วล่ะ
น่าจะแค่นี้แหละ <laughs> คิดว่าเขาจะน่าจะปิดไม่รับเราแล้วนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆวัดนิดนึง ก็เขาบอกว่าวันนี้วัดนี้ก็เป็นวัด ดังอีกวัดหนึ่งนะคะ เพราะว่า มี นี่ข้างบนเลย วิหารจตุคามรามเทพนะคะ ก็เป็นวัดดังอีกที่หนึ่ง ไป เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ